แล้วอาออสอ่ะ
ยื่นตรงกลางนะครับนั่นแหละครับ เดินออกไปเลยครับ
ค่ะ
พระใหม่หลายตังค์มันไปยืม เดินยากแน่
ค่ะค่ะ ถ่ายคลิปนะคะขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ
แหมสวยจังเลย
ขอบคุณมากค่ะ
เรียบร้อยแล้ว พี่บัตรให้ป้อมเมื่อกี้ไง มันเหลือ แล้วเรา
ขอบคุณนะคะ
ไป ลอยๆไปกับเขาเลยนะ
นี่
อาเอื้อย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 ทิวลิปน้องบาสเพื่อนสุมาลีค่ะนี่น้องจี นี่นี่นี่ <laughs> ใส่พระพ่อ <laughs> ใส่พระคุณตา <laughs> ขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวไปทานเลี้ยงกันนะ <laughs> ไปแมวระวังรองเท้าคุณแมว
เขามาแล้ว
โอเคแป๊บนึงหน่อยถ่ายคลิปอยู่หน่อยถ่ายคลิปครับแป๊บนึง
เดี๋ยว เตรียมไปยืมตังค์พระใหม่นะ
<laughs>
ตาสวัสดีตา
พ่อจำได้ไหม พ่อจำได้ไหม
ได้เลย
คุณป้าสวัสดี